สวัสดีครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับเคสยี่ห้อ JYS นะฮะ ทั้ง 3 แบบหน้าตาคล้ายกันมากเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาบอกเลยว่าจริงๆแล้วการใช้งานของทั้ง 3 ตัวเนี้ย ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ มาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับยี่ห้อ JYS ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง JYS เนี่ยผมเห็นเขาเนี่ยมาประมาณสัก 3-4 ปีได้แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงแรก ๆ ของ Gen Nintendo Switch เนี่ย ดีไซน์ของแพ็กเกจยังดูไม่สวยเท่าไหร่ แล้วพอ เอาของมาใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็พบว่ามันค่อนข้างก๊องแก๊งเลยทีเดียวนะครับ แต่มาช่วงหลังๆเนี่ยครับตั้งแต่ยุคของ Generation PlayStation 5 Nintendo Switch OLED เนี่ยกล่องเขาดูสวยขึ้นก่อน ผมเลยลองสั่งมาขายลองมาใช้ดูเอามารีวิวปุ๊บจับเอ้ยใช้ได้ของเขามีความพัฒนามากขึ้น ไม่แพ้กับของที่ดังๆในท้องตลาดเลยนะ ทีนี้มาชมกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า มาลองดูกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า JYS THE BAR นะครับ
มาลองเปิดกล่องกันเลย
ผมเป็นคนที่ชอบเคสหน้าตาแบบนี้มากเลยนะครับ มันดูเรียบหรูดูแพง แต่ใช้ประโยชน์ได้มากมาย มาลองดูครับ ติดตั้งง่ายมากสไลด์ลงไปก็เสร็จแล้ว พร้อมใช้งานครับ จับถนัดมือกริบกว้างออกนะฮะ มากขึ้นเยอะเลยทำให้เรา มีสัมผัสคล้ายๆจอยโปรเลย ที่สำคัญนะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถตั้งหน้าจอได้ทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้ง เวลาเรา ต้องการใช้จอยเล่นเนี่ย เราก็ตั้งเขาไว้ได้เลย มาดูการใช้งานช่องใส่ตลับเกมทั้ง 6 ช่องกันครับ ให้หัน หน้าตลับเกมไปทางหน้าจอครับ ใส่ได้ง่ายมากเลย ที่สำคัญไม่ร่วงครับ แน่นมากแล้วก็ หยิบออกมาง่ายด้วย ใช้งานได้จริงครับ ตัวนี้ผมให้ผ่านครับยอดเยี่ยมเลย มาดูรุ่นถัดไปกันนะครับ รุ่นถัดไปมีชื่อว่า JYS THE STAND มาแกะกล่องกันเลย หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ดูแข็งแรงมากเลยทีเดียว โดยรุ่นนี้จะมีขาตั้งมาให้ แล้วก็ช่องใส่ตลับเกม 3 ช่องนะครับ มาลองใส่กันนะครับ วิธีใส่เหมือนเดิมเลยครับ สไลด์ลงไป
เรียบร้อยครับผม
กริบก็จะ กว้างกว่ารุ่นที่แล้วนิดหนึ่ง วิธีการใช้ขาตั้งก็ง่ายมากครับ ดึงออกมาได้เลยนะฮะ แข็งแรงมากๆเลยทีเดียว มาลองใส่ตลับเกมกันครับ แล้วรุ่นสุดท้ายที่จะมานำเสนอกันนั่นคือรุ่น JYS AIR GRIP รุ่นนี้นี่เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเสียบ dock ครับ ในกล่องก็จะมีตัวล็อกมาให้ด้วยนะ อย่าลืมอย่าทำหายกัน
ผมแกะมารอเอาไว้เลย
คอนเซปต์เดิมเลยครับ เรียบหรูดูแพงครับ JYS ดูดีมากเลยนะฮะ มาลองติดตั้งกันเหมือนเดิมครับ สไลด์เข้าไปได้เลย เรียบร้อยคลิป ไม่ร่วงแล้วครับ โดยที่รุ่นนี้มีข้อดีคือสามารถเสียบ dock ได้ด้วยนะ มาดูการเสียบ dock กันครับ เสียบได้จริงภาพขึ้นเร็วมากเลย เหมือนไม่ได้ใส่ dock เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวเคสทั้ง 3 ตัว หวังว่าทุกคนจะมีเคสที่อยู่ในใจตัวเองนะครับ ไม่มีเคสไหนที่ดีที่สุดนะครับ ทุกเคสมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ให้เลือกเคสที่เราชอบที่สุดและเหมาะกับเราที่สุด แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์สินค้าไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมทักเข้ามาที่ร้าน Hero Game Shop ช่องทาง Shopee เพื่อรับโค้ดส่วนลดประจำเดือน แล้วก็อย่าลืมโค้ดส่วนกลางนะครับสำหรับโค้ดส่งฟรี และก็อย่าลืมโค้ดสำหรับเลขเบิ้ลด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ